ครับ ใน วันนี้นะครับเป็นวันสำคัญนะครับทางพระพุทธศาสนาคือวัน ปวารณาออกพรรษานะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด นะครับซึ่งวันนี้ หลังจาก ท่านพระคุณเจ้าลงรับ ฉลองศรัทธาคณะญาติโยม พระหารเช้าเสร็จนะครับก็จะลงอุโบสถ นะครับเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับขออนุญาตนะครับพรุ่งนี้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับรายรับทั้งสิ้น สองแสนสี่หมื่นสองพันสามสิบเจ็ด บาท ส่วนรายจ่าย หนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อย ครับเมื่อกี้ แจ้งยอดรายรับรายจ่ายนะครับก่อนที่จะ นิมนต์พระเดชคุณท่านได้ รับศีลรับพรนะครับ
มาทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนทายา ติสรเนภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณั คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ นังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
โอ โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง สัพโพ วินโย เหติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสา
จนาสัมปันนัง โภชนังสาลินังโอทังวรัง พุทธัสสะ อาภิปูชยา มา เตปตาเนจตุปัจจยาเน สะปริวาราเน ภิกขุสังฆสา โอโนชยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปตาเนจตุปัจจยาเน สะปริวาราเน ปฏิคันหะแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารจตุปัจจัยรับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นสุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานังโหตุพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาปฏิปฏิบูชา โปรดตั้งใจถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์พร้อมๆกันทุกๆคนเจ้าค่ะ
อโยมวันนี้เป็นวันมหาภาวนา วัน พระเจ้าเปิดโลก เป็นการ ที่พระพุทธเจ้าจะได้ เรื่องอื่นๆนั้นครับที่ท่านเลขา ธีรพลได้แจ้งหมดแล้วเอาต่อไปก็รับพรเป็นภาษาบาลี อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุ สังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส